แต่ละคนเข้าไปกับมีแต่ถูกเบิด จะว่าอาตมาอยู่กันทะลักเข้าไป กราบป๊อกป๊อกมาหยังล่ะ
มาหาหลวงพ่อมาเพิงบารมี
บารมีอีหยัง
มาขอโศกขอลาภ
จะได้ลาภก็ไปซื้อตลาดพอที่จะมาขออย่างกระผา
บ่อยากให้หลวงพ่อซอยแน่ขน่อยเป็นหนี้หลายพะโล
เป็นหนี้ก็เฮ็ดจังได๋ให้พระบ่ไปใส่หนี้ให้
อยากให้หลวงพ่อบอกสามโต้
พระเก่งปานนั้นหลวงพ่อก็สิบอกเจ้าเฮ็ดหยังก็บอกพี่บอกน้องรวยบ่เท่านั้นแหล้ว เป็นหนี้ทักหมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นเท่านั้นมันสิ ขี่กระตือกอีหยังข้าวเดียวก็ได้ตัวของคนบ่มีบุญคนขี้ถี่มันก็จะสั่นแล้ว เฮ็ดบุญบ่ ใส่อยู่บ่บาท
ใส่ใส่อยู่เดือนหนึ่งก็ใส่สองเทื่อ
อธิษฐานว่าจังไดเวลาใส่บาตร
สาธุให้ถือเบิ้ลในเด้อ
บ่ได้ว่าอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายจักเทื่อบ่
บ่ว่าบ่เป็นผัวบ่เคยพาว่า
สมควรเอาเป็นหนี้ เฮ็ดบุญบัดใดก็จังสีตัวเข่าใส่บาตรสาธุเด้อเข่าปานนี้อุทิศให้พ่อแม่เข่าปานนี้ให้ปู่ย่าตายายเข่าปานนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเทวดาทั้งหลายเทวดาประจำลูกผู้ขาลูกผู้ขามันหนามึนจังสีตัว ว่าในที่อันนี้ให้ถึกเบอร์ได้เด้อ สมหนาแน่มันก็บ่ถือกะติ อาตมาก็เลยว่านี่อาตมาเคยบอกคนปักใต้เด้อ มันมาอยู่กันทะลักมันเป็นหนี้เขาตั้งหลายล้าน หลวงพ่อบอกให้รักษาศีลแปด ศีลห้าเจ้าหู้อยู่บอก
บ่ฮู้ปานใดละหลวงพ่อ
ศีลห้าก็บ่ให้ขาดสัตว์ขาอยู่บอก
ขาประจำที่ละขาไก่กับขาขาป้ากับขา
บ่ให้ลักทรัพย์
ลักนี่บ่เคยลักหรอกขน้อย
บ่ให้นอกใจผัว
อันนี้บ่มี
บ่ให้ตั๋ว
ตั๋วเป็นบางโอกาส
บ่ให้กินเหล้า
กินประจำที่กับผัวหัวต่ำกันเลย
ก็สมพ่อมันบ่มีบุญนั่นที่ศีลห้ามันบ่ครบ เอาศีลแปดบาทนี่หลวงพ่อบอกบักอะไรล่ะบักจูบซื้อมัน มันรักษาศีลแปดมันได้ได้โชคตัวมันถึกลอตเตอรี่ มันเป็นหลวงพ่อ
บอกสามโต้มันบอก
บ่เด้อเขานั่งเขาของเขาเองเขาเฮ็ดของเขาเอง ศีลแปดเป็นจังซี่ตัวนางพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ให้ทาน สัตว์ลอยโตเลี้ยงสัตว์ลอยโตปลากระซังหมากระตาม กบทอเลี้ยงคนผู้หนึ่ง บาทนี้เลี้ยงคนลอยคนบาท กบทอเลี้ยงพระมีศีลองค์หนึ่ง บาดนี้เลี้ยงพระมีศีลร้อยองค์บาดสรุปข้ามไปเลย มันจิตสโดโสดาบันสกินาคานาคามีข้ามไปเลยพระอรหันต์ บาดนี้ให้ท่านพระอรหันต์ร้อยเทือกับบทอให้พระปัจเจกพุทธะเทือหนึ่ง บาดนี้ให้ทานพระปัจเจกพุทธะร้อยครั้ง บุญนั่นก็ยังไม่เท่าให้ทานพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่ง สรุปง่ายๆบาดนี้บุญหย่อมาทอกปั้นนี่พ่อใหญ่ ให้ทานพระพุทธเจ้าร้อยครั้งสู้ศีลแปดวันเดียวไม่ได้ อ้าวบาดนี้สรุปมาแล้วบาดนี้ เราจะใช้เงินกี่พันล้านเราจึงจะเห็นพระพุทธเจ้า นี่ก็แสดงว่าวันหนึ่งเราให้ทานเป็นหมื่นหมื่นล้านก็สู้ศีลแปดวันเดียวไม่ได้ที่หลวงพ่อบอกเขาไปนั้นเขาทำตามเขารักษาอุโบสถศีลเขารักษาศีลแปดสามเดือนเขาเลยถูกลอตเตอรี่ถูกหวย เขาเลยหมดหนี้หมดสิน